บรรยากาศนี่ก็เป็นด้านหน้า ตรงที่ ลานจอดรถครับ ในสถานที่ลานจอดรถ ด้านหน้าของเราก็จะเป็น ร้านค้าขายของที่ระลึกครับ แล้วก็ ทางด้าน นี่ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำครับ มีค่าบริการเข้าก็ 5 บาทครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็น ร้านค้า มีนักท่องเที่ยว กำลังพายเรือคายักครับ จากด้านหลังก็จะเป็นเขาหินปูน ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเขาหินปูนสลับกันครับ นี่ นะครับ ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น มีร้านค้าที่เป็น จุดให้ นักท่องเที่ยวเช่าเรือคายักครับ นี่ครับ ด้านนี้ เรือที่ จอดเรียงรายกันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ทางด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็น จุดให้เช่าเรือคายัก นะครับ ด้านล่างก็จะเป็น นะครับคลองก็จะเป็น น้ำใสครับ มีปลา เยอะแยะ ปลาเยอะครับ น้ำใสมองเห็นตัวปลาครับ นักท่องเที่ยวก็กำลัง จะออกไปพายเรือคายักครับ
ต้องพายเรือเข้าไปข้างในนู้นว่า
นี่
นู่นดูเขาออกใหม่ไหมเขาออกมาจากในป่าเออ แต่ตอนนี้เรามาช่วงเช้าไง
นี่เป็นนักท่องเที่ยวกำลังว่ายน้ำลงไปครับ นี่ คือ ไกลๆนู่นนักท่องเที่ยวเยอะครับ กำลังพายเรือคายักเข้ามา ครับ ร้านที่ ให้บริการ เช่า เรือคายัก พายลงไปที่ คลองหรูดครับ อันนี้ค่าบริการยังไงครับ
เป็น เรือนะครับผม
ครับ
เรือลำละ300ครับ
เรือลำละ300 ต่อลำ
ใช่ ใช่ต่อลำครับสามารถนั่งได้สองคนสามคน
ลง อ๋อสองคนก็ได้สามคนก็ได้
ใช่แต่ถ้าจะนั่งสามคนต้องเป็นตัวเล็กๆหน่อย
อ๋อคิดเป็นเวลาหรือว่ายังไงครับหรือว่าเป็นรอบ
เวลาคือไม่จำกัด
ไม่จำกัด
ใช่ แล้วแต่พี่เลยเหมือนซื้อไปปุ๊บจะเล่นสัก2
อ๋อ
ชั่วโมง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงแล้วแต่พี่
อ๋อครับ อืม
แล้วก็จะที่นี่จะมี staff ไปให้
ครับ
แต่ว่าต้องเพิ่มอีก150เป็นลำละ450
อ่าฮะ อ๋อครับ
แต่ถ้ามี staff ก็คือต้องนั่งเป็นลูกค้าสองแล้วก็ staff หนึ่ง
ครับ ครับอ๋อ
ใช่ประมาณนั้น
ครับโอเคครับขอบคุณครับ นี่ครับก็เป็นค่าบริการเช่าเรือคายักครับก็ลำละ300 บาทไม่จำกัดเวลาครับ ถ้าคนตัวเล็กหน่อยก็สามารถลงได้สองคน สองคนสามคนก็ได้ครับ นี่ ร้านที่ ไม่จำกัดเวลาครับ นี่ครับคลองหรูด อีโคทัวริซึมครับนี่ร้านนี้ อยู่บริเวณ ที่จอดรถครับ นะครับตอนนี้เราก็ใส่ชุดนี่ครับพร้อมแล้วที่จะลงเรือคายักครับ นี่ ครับก็สามารถขึ้นได้สองคนสามคนครับเรือคายัก ตัวโตก็ สอง คนตัวเล็กก็สามคนครับ นี่ครับ เราก็จะ ลง
เทเลยเราเทก่อนเลย
ลำนี้
เราเนี่ยลงก่อนซึ่งเดี๋ยวไปหลังอ้วนแล้ว โอเคครับผมสาม
ครับลงได้เลย
ครับ
คนสามคนลงได้เลยสามคนลงได้เลย
สามคน
แล้ว
นะครับ
อันนี้จะเป็นด้านหลังครับผมจะเป็นด้านหลังด้านหน้าตรงกลาง
ด้านหน้าครับ
ด้านหน้านะโอเคใครลงด้านหลังลงได้เลย
ช่วย
ตรงกลางครับตรงกลาง หยิบมาเลยครับผม
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ช่วย
เอาถอยหลังก่อนค่ะคุณพี่หนูขอถ่ายรูปหน่อย โอเคมองกล้องนะคะ พี่ผู้ชายโอเค ขอบคุณค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงครับกดเชือกก่อน
ครับ
สองคนครับสองคนสองคนมาครับสองคน
สองคนนั่นไป โอเค โอเคเดี๋ยวพี่มานั่งด้านหน้าได้เลยครับผม
นี่ครับเรากำลังพายเรือคายัก ออกจากฝั่งกันแล้ว ลำเราก็ไปกัน3คนครับนี่ครับฝีพาย <coughs> ก็เรือลำนี้20ฝีพายครับ <laughs> กับบรรยากาศตอนเที่ยงวันพายเรือคายักที่คลองหรูดจังหวัดกระบี่ครับ จังหวะหลบโคลนหินครับ ว้าว เบาเบาเบรกเบรก ไปครับเดินหน้ากันต่อครับนี่ครับ ครับตอนนี้เรือเราก็กำลังจะ ผ่านช่องแคบมะละกา <laughs> ขวาไปทาง หันหัวเรือไปด้านซ้าย ป่าชุมชน แหลมสองคลองหรูด
เบาปุ๊กเบา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ชนชน โอ้ my god ถอยหลังถอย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  ตอนนี้เราไม่เข้าคลองครับ ตอนนี้เราเข้าป่า โอเค ชนครับชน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 ถอยหลัง
ผมแก่
เดินหน้าครับเดินหน้า
มาจากสงขลาไหมผม
ครับ
ชื่อสงขลาไหมครับ หรือว่าอีสานอีสาน
เออใช่ครับใช่ครับ อีสาน
อีสาน
ก็มากับคนที่สงขลาครับ
มาด้วยกัน
จ่ายแล้วใช่ไหมครับ
หมู่หนึ่งใช่ไหมเขาบอกหมู่หนึ่งใช่ไหมล่ะ มาด้วยกันเมื่อกี้อ่ะ
ครับครับใช่ครับ
ชนชน
ชนชน
อย่าชนดังๆนะ เดี๋ยวงูตกลงมานะ
มีงูด้วยเหรอ
เดินหน้าครับนี่
ค่อยๆให้ เบาๆเบา
ตอนนี้เรากำลังผ่านช่องแคบครับ เป็นป่าชุมชนครับ
ๆเอาไพ่ผู้เดียวก็ได้ปุ๊ก
ตอนนี้ก็ เงียบสงบดีน้ำใสครับ นี่ บรรยากาศก็เย็นเย็นครับ
ปุ๊กปุ๊ก
กับบรรยากาศที่คลองหรูดนักท่องเที่ยวก็เยอะครับ เรือซ้าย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 เอาซ้ายซ้ายซ้าย
เดี๋ยวให้ปุ๊กไพ่นั่นก่อน ปุ๊กปุ๊ก ปุ๊กคอนโทรลเรียกซ้ายก่อน พายขวาพายขวา
ตรงไปตรงไปซ้ายนิดหน่อยซ้ายนิดหน่อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ้ายซ้ายซ้ายเออขวา
ซ้ายซ้าย
ชน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ซ้ายไปซ้ายซ้าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พายขวาพายขวาพายขวาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ถอยหลัง
เอา
ถอยหลัง
ปุ๊กเอาไพ่มาแนบเอาไพ่มาแนบเรียกไป
นี่แหละเขาว่าขวางคลอง
เอา เดี๋ยวมันสิไพ่ เอาไม้ไพ่มาเอาไม้ไพ่
เดี๋ยว เบรกก็ได้เบรกก็ได้
เออ
เบรกกัน
เอา ภาพยนตร์
เออ เดินหน้าเดินหน้าเดินหน้า
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว
เออเตรียมพร้อมกัน
การก่อนนะฮะ พายสองไม่รอดฮะเออพายคนเดียวเอง
อ่ะ นี่ครับ
พายภาพยนตร์ไปเด้อ เออ
ปึ๊บ
เดี๋ยวฉันจะ
เออสวยใสใส
เซิงเอง
พายขวาพายขวาเข้าไปทางซ้ายนิดหน่อยเออเกยตื้นแล้ว <laughs> เกยตื้นแล้วชนคนนี้ ครับ ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง ถอยหลังนิดนึงได้ไหมอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ จะชนกันแล้ว sorry
I can give you a little bump.
ครับ
Oh, you did.
โอเค let's go
เออเดี๋ยวชนพี่เขาไหม
เดี๋ยว
ถอยถอย
ถอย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 
ถอย เอา
ไปไปเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้า ไป
เข้าไปทางไหน
ไปนี่นี่ช่องนี้
นี้
ต้องไปช่องนี้
ช่องแคบมาลากา
แคบ
เราต้องมีไปจังซี่
ไปตรงไป แม่นเราต้องชิวๆ
ต้องเบาๆแบบนี้ เราจะได้แบบ
โทษนะครับ
แรงๆไม่ได้
ขอโทษนะครับ
ไม่งั้นจะชน
ครับ แล้วเราก็มาทะลุอีกฝั่งหนึ่งครับ ก็เป็นจุดนี่ครับ จุด ลงเล่นน้ำ ครับนี่ ครับ ก็ตรงไป ชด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 ซ้าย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  ซ้ายซ้ายซ้ายมา
<laughs>